ละครวิทยุสร้างสรรค์ นิทานเวตาล ตอนที่ สิบ ผลิตโดยนักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผลงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการผลิตสื่อเสียงเพื่อการสื่อสาร โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ ทองเงา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภาวี วีระวงค์ เป็นอาจารย์ประจำรายวิชา
สวัสดีค่ะ เรามาพบกับรายการวิทยุ เรื่องละครเวตาล ตอนความเป็นมา รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
จู่ๆตาซ้ายข้าก็เกิดกระตุก หัวใจเต้นแรง ตาก็มัวมัวเหมือนเป็นรางไม่ดี แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็จะเล่านิทานให้ท่านฟังอีกสักเรื่องหนึ่ง เพราะข้าเบื่อที่จะต้องถูกแบกไปมาหลายเที่ยวแล้ว ข้าจะตั้งปัญหาที่ยากที่จะตอบ หากท่านตอบได้ ท่านก็คงฉลาดล้ำกว่ากษัตริย์องค์ใดๆแล้วล่ะ ในโบราณมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อ กรุงธัมปุระ มีพระราชาชื่อท้าวมหาพล มีมเหสีและลูกสาว แต่ถึงมเหสีจะมีพระราชธิดาแล้ว แต่ก็ยังคงความงามไว้ ถ้าเปรียบเทียบกับพระราชธิดาแล้ว ยังดูเหมือนพี่น้องมากกว่าเสียอีก เมื่อท้าวมหาพลเกิดความโชคร้าย ก็ได้เกิดสงครามที่กรุงธัมปุระ ข้าศึกมีกำลังมากและเก่งกาจในการสู้รบ ใช้ทองคำซื้อใจทหารและไพร่พลของพระราชา และใช้ดาบฆ่าคนที่ซื้อใจไม่ได้ จนในที่สุดทัพของท้าวมหาพลก็พ่ายแพ้ ท้าวมหาพลรู้ว่าศึกนี้สู้ไม่ได้ จึงคิดที่จะหนี จึงพาพระมเหสีและพระราชธิดาหนีไปในตอนกลางคืน หลังจากหนีรอดมาได้ ก็เตรียมกลับไปเมืองบ้านเกิดของพระมเหสี วันรุ่งขึ้น ทั้งสามเดินทางไปท้องทุ่ง เห็นหมู่บ้านตั้งอยู่ไกลๆ พระราชาจึงบอกกับพระมเหสีและพระราชธิดาว่า
ด้านหน้ามีหมู่บ้านตั้งอยู่ แต่ข้าไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านนั้นเป็นของโจรหรือเปล่า พวกเจ้าสองคนไปแอบในพุ่มไม้ก่อน เดี๋ยวข้าจะตามไปดู
ท่านก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ระวังตัวดี ๆ
หลังจากบอกกับทั้งสองคนแล้ว พระองค์ก็ทรงเดินถืออาวุธเข้าไปในหมู่บ้านนั้น ฝ่ายพวกพิพิน แต่เดิมเป็นโจรอยู่แล้ว เห็นชายคนเดียวเดินมาและมีของมีค่าแบบนั้น ก็รวมกันจะไปชิงทรัพย์
เฮ้ยพี่ชาย แต่งองค์ทรงเครื่องซะขนาดนี้
ส่งของมีค่ามาให้พวกข้าซะดีกว่า จะไม่ได้เจ็บตัว
เมื่อท้าวมหาพลเห็นแบบนั้น ก็ยิงธนูใส่พวกโจรตายกันเป็นจำนวนมาก เมื่อหัวหน้าโจรเห็นแบบนั้น ก็ได้เรียกพวกของตนออกมาทั้งหมด และล้อมท้าวมหาพลไว้ ท้าวมหาพลที่ตัวคนเดียว ไร้อาวุธและกำลัง จึงถูกโจรบุกรุมทำร้ายจนตาย หลังจากที่พวกโจรเห็นท้าวมหาพลตายแล้ว ก็ถอดของมีค่าของท้าวมหาพลออก และกลับหมู่บ้านโจรไป ฝ่ายพระมเหสีและพระราชธิดาเห็นพวกโจรเข้าทำร้ายท้าวมหาพล ก็กลัวและทำอะไรกันไม่ถูก
เฮ้ย เราจะทำยังไงกันดี เราจะช่วยพระราชาอย่างไรกันดี
และเมื่อเห็นพวกโจรรุมสังหารท้าวมหาพล นางทั้งสองก็รีบหนีสุดชีวิต
เราหนีกันเถอะลูก เร็วเข้า
ทั้งสองหนีไปไม่รู้ทิศทางไกลถึงสี่กิโลเมตร และไม่มีแรงที่จะเดินต่อไหว จึงหยุดพักใต้ร่มไม้
ท่านแม่ เราต้องเดินอีกไกลแค่ไหน ข้าเหนื่อย ข้าเดินไม่ไหวอีกแล้ว
งั้นเราพักอยู่ใต้ร่มไม้แถวนี้ก่อน ไว้เจ้ามีแรงเมื่อไหร่เราค่อยออกเดินทางกัน
ตัดไปอีกด้าน ได้มีพระราชาอีกพระองค์หนึ่งชื่อท้าวจันทรเสน ออกมาล่าสัตว์กับพระราชบุตรสององค์ ได้เข้ามาในป่าและเห็นรอยเท้าของหญิงทั้งสองคน จึงหยุดดู พระราชบิดาจึงตรัสว่า
ทำไมมีรอยเท้าคนอยู่ในป่าได้ล่ะ
จากที่ข้าสังเกต นี่น่าจะเป็นรอยเท้าของหญิงสาวน่ะ
ก็น่าจะอย่างนั้น เขาเล่ากันว่าหญิงที่พบในป่านั้นจะสวยงามเหมือนดอกไม้ในสวน เราจะตามรอยเท้านี้ไป ถ้าเป็นผู้หญิงจริง เจ้าก็เลือกเอาเป็นเมียคนหนึ่ง
รอยเท้าก็ไม่เท่ากัน คนหนึ่งเล็ก คนหนึ่งใหญ่ งั้นข้าจะเอาคนที่เท้าเล็กเป็นเมียละกัน ส่วนคนเท้าใหญ่ ท่านพ่อก็เอาไปเป็นชายาแล้วกันนะ
ไงเจ้าพูดเช่นนั้น เจ้าเพิ่งจะเสียแม่ไปไม่นานเอง
ท่านพ่อ อย่าพูดแบบนั้นสิ เพราะในบ้านของผู้เป็นใหญ่ในครอบครัว ถ้าไม่มีแม่เรือน ก็จะดูว่างเปล่าเหมือนคุกที่ไม่มีโซ่นะ ต่อให้ไปนอกบ้านแล้วจะมีความสุข แต่หากท่านกลับมา ก็คงไม่มีความสุขแบบนั้นรออยู่ที่บ้านหรอก
ถ้านางเท้าใหญ่สวยอย่างที่เจ้าว่าจริง ข้าก็จะทำตามนั้นละกัน
ครั้นกษัตริย์ทั้งสองพูดคุยกันเสร็จแล้ว ก็ทรงขี่ม้าตามรอยเท้าเข้าไปในป่า ผ่านไปครู่หนึ่ง เมื่อเห็นนางทั้งสองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ก็ทรงลงจากม้าและไปพูดคุยกับนางทั้งสอง และพระมเหสีและพระราชธิดาก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พระราชาและพระราชบุตรก็รับฟังจนจบ ก็พานางทั้งสองขึ้นหลังม้า และทั้งสี่องค์ก็ได้พากันกลับเข้ากรุงไป หลังจากเข้ากรุงไปแล้ว ทั้งสี่คนก็ได้ทำการวิวากันตามคู่ที่ได้ตกลงกันไว้ คือ นางเท้าเล็กแต่งงานกับพระราชบุตร และนางเท้าใหญ่แต่งงานกับท้าวจันทรเสน แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้น คือ นางเท้าเล็กเป็นพระมเหสี และนางเท้าใหญ่เป็นพระราชธิดา กล่าวสั้นๆคือ ลูกสาวกลายมาเป็นแม่เลี้ยงของสามี และแม่กลับกลายเป็นลูกสะใภ้ และเวลาต่อมาทั้งสองคู่ก็ได้ให้กำเนิดลูกขึ้น และลูกของทั้งสองก็ได้มีลูกต่อกันไปตามในกาลเวลา เวตาเล่าจบไว้เท่านี้แล้วกล่าวว่า ข้าจะตั้งคำถามว่า ลูกของท้าวจันทรเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล ลูกมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับพระราชบุตรของท้าวจันทรเสนนั้น จะนับญาติกันอย่างไร พอพระวิกรมาทิตได้ฟังปัญหาก็พยายามคิดที่จะหาคำตอบ
พ่อกับลูก แม่กับลูก แล้วไหนจะแม่เลี้ยงหรือคนอื่นๆอีก โอ้ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
แต่กระนั้นเองพระวิกรมาทิตก็ฉุกคิดขึ้นมาได้
ข้าต้องนำตัวเวตาลไปหาฤาษี ถึงจะงงกับคำถามอยู่ก็เถอะ
เมื่อเวตาลเห็นพระวิกรมาทิตนิ่งเงียบก็พยายามเล้าหรือให้พระวิกรมาทิตตอบ แต่พระวิกรมาทิตก็นิ่งเงียบ เวตาลเห็นดังนั้นก็ประหลาดใจและกล่าวชมพระวิกรมาทิต โห ข้าละประหลาดใจจริงๆ ท่านทรงตั้งมั่นความตั้งใจได้ดีเลย ความรู้ของท่านเนี่ยคงจะหาใครเปรียบไม่ได้จริงๆ ถึงเวตาลจะเห็นว่าพระวิกรมาทิตไม่ได้ตอบอะไรกลับ แต่ก็ยังพยายามกล่าวยั่วยุให้ตอบตนให้ได้ เวตาลกล่าว ข้าขอถวายพระพรให้ท่านจงมีแต่ความสำราญ อันเป็นผลมาจากการที่ท่านนิ่งเงียบเช่นนี้ พระองค์ได้พยายามมาหลายครั้งแล้วที่จะไม่ตอบข้า แต่มันก็ไม่สำเร็จ ข้าจะไม่ถามท่านละกันนะ ว่าการที่ท่านหยุดตัวเองเพื่อไม่ให้พูดนั้น เป็นเพราะความถ่อมตนของตนเอง และคงสติเพื่อไม่ให้พูด หรือเป็นเพราะท่านนั้น ไม่สามารถตอบคำถามของข้าได้ จึงเลือกที่จะนิ่งเงียบอยู่เช่นนั้น
ค่ะ ตอนนี้ละครเวตาล ตอนความเป็นมาก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ละครวิทยุสร้างสรรค์ นิทานเวตาล ตอนที่ สิบ ผลิตโดยนักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผลงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการผลิตสื่อเสียงเพื่อการสื่อสาร โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ ทองเงา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภาวี วีระวงค์ เป็นอาจารย์ประจำรายวิชา